Autobotkub Ai ที่จะช่วยสร้างให้คุณมีผู้ติดตาม ปั๊มยอดไลค์ ปั๊มวิว และปั๊มแชร์ แม้กระทั่งจะเป็นแพลตฟอร์ม Youtube Tik tok Facebook Instagram Twitter นะครับผม เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของคุณ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่คุณดูแลอยู่ครับผม ผมมีตัวช่วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยฮะ
เปิด Google มาผมพิมพ์คำว่า autobotkub dot com Autobotkub นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับผมลงชื่อสมัครสมาชิกนะครับ หรือไม่ก็ใครที่มีสมาชิกลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ ผมหน้าแรกก็จะมีรายละเอียดบอกต่างๆนะ บริการทั้งหมดสั่งซื้อบริการหรือว่าเติมเงินต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานครับ วิธีการสั่งซื้อบริการนะครับเรามาเช็คยอดเงินของเราก่อนนะครับมาดูว่ายอดเงินของเราเหลือเท่าไหร่นะ ตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับผม สมมติว่าผมเติมเงินไป หนึ่งร้อย บาท กดเติมเงินแล้วก็เพิ่มยอดนะฮะ เราเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในเว็บ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดแปด บาทเติมเงินเลย ก็สแกนอย่างนี้เลยทุกคน เดี๋ยวผมสแกนใช้โทรศัพท์สแกน เติมเงินนะทุกคนยืนยัน โอเค เติมเงินเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อย บาท เงินเข้าแล้วครับทุกคน เข้าไวมาก มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทในบัญชี ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามใน Facebook หนึ่งพันแปดร้อย คนนะ นี่เห็นไหม ผมจะเพิ่มผู้ติดตามให้ให้ขึ้น สองพัน คนครับ แล้วก็มาที่โหมดการสั่งซื้อบริการครับ ก็มีเพิ่มมีหมวดหมู่ให้เลือกครับผมว่าเราต้องการเพิ่มอะไร อย่างเช่น เราต้องการที่จะเพิ่มผู้ติดตามเพจติดตามนะฮะ ผมก็กดตรงนี้เลย รับประกัน สามสิบ วันเอ้ย ผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์เลยครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ เอามาใส่ในตรงนี้ครับ ในลิงก์ โอเค ทีนี้เราก็จำนวนนะฮะ สองพัน ผมจะเพิ่มจาก หนึ่งพันแปดร้อย เป็น สองพัน ฮะ อ่ะ สองพัน โอเค ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะฮะ ยอดเงินบอก ก็สั่งซื้อบริการครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้รับคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกหนึ่งชั่วโมงนะผมว่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ตอนนี้ก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น สองพัน คนแล้วนะครับผมนี่
สะพานกาลเวลาตอนเที่ยงนะ อย่ามาเด็ดขาดเลย เดี๋ยวพาไปดูฮะ หนึ่ง สอง สาม ภูมิใจมากที่แบบครั้งหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนพาครอบครัวทุกคนมาเที่ยวนะครับ Big Family ตีสี่สี่สิบห้านาที เดี๋ยวเราจะไปสะพานปลากันนะครับ เงียบมาก รถไม่มีเลยนะ นี่เราอยู่กันที่ตลาดสะพานปลาปัตตานีนะ ที่นี่จะเป็นตลาดสดเลย ก็จะมีปลาแบบเพิ่งขึ้นจากแม่น้ำปัตตานี เดี๋ยวเราก็มาซื้อของที่ตลาดนี่ก่อนนะครับ ปูแบบโอ้ สดๆเลยก็ <laughs> สดมากนะตลาดนี้ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องซื้อก็จะมีมีกุ้งนะฮะ มีมีปู มีหอย ก็มีปลานะ ที่ตั้งไว้ก็ สองพัน นะ มาดูว่าของกินจะเยอะขนาดไหนครับ บรรยากาศตีสี่นะเพื่อนๆง่วงนอน ได้ของมาแล้วแหละ
หอยแครงหอยแครงหอยแครง
ซื้อของมาเต็มรถเลยนะครับเพื่อนๆทำกินเพราะว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ครอบครัวนะครับทุกคนไปพูลวิลล่านะที่จังหวัดสตูลนะครับทุกคนก็ซื้อของเยอะเลยตุนไว้เพราะว่ามันไปแบบสองครอบครัวนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะเราอยู่กันที่ แม่น้ำปัตตานีสวยมากคือตอนนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับทุกคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเมื่อกี้เพราะว่าไปสะพานปลาปัตตานีมาแล้วก็ไปเช็คอินประมาณบ่ายสองนะตอนนี้เจ็ดเวลาเจ็ดโมงเช้านะทุกคนก็มีเวลาเหลือเฟือนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปไปสตูลกันนะก็ใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนตอนนี้เวลาเจ็ดครึ่งแล้วนะครับผมเรากำลังจะออกเดินทางไปจังหวัดสตูลแล้วนะครับผมเย้ แล้วเรียกว่ามาเจอญาติอีกครอบครัวหนึ่งนะทุกคนนี่ก็คือวันนี้เราจะไปกันสองครอบครัวนะครับทุกคนก็ไปพักที่สตูลกันนะครับชื่อว่าบาราพูวิลล่านะเขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรหรอกครับทุกคนแต่ว่าอยากจะไปพักก็ลองดูนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูครับทุกคนว่าความสนุกในวันนี้ความอบอุ่นของครอบครัวของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับน้องตัวเล็กของอีกครอบครัวนึงไม่มะโรตีไหม
You were sent down to the world to teach us how to live. A mercy for us all, our blessing, our gift. Like the morning sun you rose with a message that would live.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดสตูลแล้วนะครับผมชื่อว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราซึ่งด้านในเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดสตูลนะครับผมสะพานกาลเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินด้านในกันนะดูวิวตอนนี้สิทุกคนตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบแล้วนะครับทุกคนสิบเอ็ดโมงแล้วแหละเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงจังหวัดสตูลนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าด้านในนี้กันนะเข้าไปในชมอุทยานกันนะครับเป็นของรัฐท่านสงบมากสตูลละงูนะฮะสงบมากทุกคนชอบบรรยากาศที่นี่ตอนนี้เวลาประมาณตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับทุกคนระหว่างรอที่ที่พักนะครับผมเช็คอินประมาณบ่ายสองนะ สะพานข้ามกาลเวลาหนึ่งสองสามเย้ ว้าวมากับตัวเล็กนะฮะตัวเล็กบ๊ายบายกล้องหน่อย เออเยี่ยมมีร้านอาหารด้วยตรงนี้ร้านขายของชำต่างๆ
ฝากติดตามช่องรุษณีด้วยนะคะ
สุรสุนีมีช่องด้วยเหรอ
มีค่ะ
ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับท่าเรือแล้วก็มีเกาะฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลที่นี่สวยมากมันดูแบบสงบมากอ่ะทุกคนกินน้ำแป๊บนึงนะฮะ บาร์รมใสบ้านเป็นว้าที่นี่ผมรู้สึกว่ามันแบบอากาศดีมากอ่ะมันร่มรื่นแล้วก็แบบมันเย็นนั้นอากาศมันถ่ายเทแล้วก็แบบหายใจสะดวกอากาศดีนะแล้วก็แบบอะไรอย่างคือแบบตอบโจทย์ความสงบอะไรเงี้ยก็มากันได้นะใครชอบความสงบธรรมชาติอยากอยู่แบบเงียบๆอะไรเงี้ยก็ที่นี่ตอบโจทย์นะผมว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราว้า วิวสวยมาก อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา ใช่นันวิปลกอ่ะอ่ะยืนยืนหนึ่งสองสาม feel แบบมาทัวร์ครอบครัว แต่ละคนถือร่มมา มาตอนพักเที่ยงคือแบบโอ้โห อากาศร้อนมาก
ตอนนี้เราจะพาไปดูสะพานกาลเวลานะคะ คือมาตอนนี้ร้อนมากเลยกันแดดก็ไม่ได้ใส่นะคะ ดูสิ ดูทุกคน อันนี้คือทางเดินนะคะ ปลายทางอีกยาวไกลนะคะ
สะพานกาลเวลามันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ไม่รู้นะคะ
ทัวร์จีนนะทุกคน มาทั้งครอบครัวนะฮะ อากาศดีนะครับที่นี่ ถ้ามาเย็นๆ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยผมก็แนะนำนะ คือใครเข้ามาพักเที่ยงกันร้อนมาก ได้แบบมีแค่กลุ่มเรา เรือกำลังผ่าน bye bye เขา bye bye นะทุกคน สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคนแบบผมลง story เมื่อวานใช่ปะ story ในเพจ YEE DAY นะหกร้อยคนนะ มาดูน้องรู้สึกยังไงครับ ดูหกร้อยคน
รู้สึกว่ามีคนดูหกร้อยคน แต่คนกดใจสี่คนค่ะทุกคน
เรือนะ เขาไม่เห็น สวยมากภูเขา สวยมากทุกคน
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale, I wanna hide the
อ๋อดูเสียงทะเลสิทุกคน เสียงแบบชอบเลย มันสงบ มันสงบแล้วก็แบบทะเลสีทะเลสวยนะ แล้วก็เป็นธรรมชาติอะดูดิสีเขียวทั้งนั้นเลย ฟังเสียงทะเล ฟังเสียงคลื่นทะเลรู้สึกฮิวใจมากเลยนะ ด้านล่างนี้นะครับ อากาศร้อนมาก สะพานกาลเวลาตอนเที่ยงนะ อย่ามาเด็ดขาดเลย ร้อนจริงนะแบบคือแบบดวงอาทิตย์ตก ดูดิ นี่คือน้องสาว มาเที่ยวกันได้นะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยร้อนนะ เมฆบังอะไรเงี้ย แล้วก็แบบฝนก็จะตก แล้วก็พายุก็จะเข้า ร้อนไหม ไม่ค่อยร้อนแต่ว่าเสื้อเสื้อแบบนี้แล้วไม่ค่อยร้อนเรามาเที่ยวดูนะสตูลจังหวัดสตูลอำเภอละงูนะ นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะทุกคน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ พี่เปียกครับ
วันนี้พี่เปียกพาผมทัวร์หน่อยฮะ นี่มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
นี่คือวาฬบรูด้าเป็นวาฬชนิดใหญ่ตัวลูกมาตัวนี้ประมาณสองเมตรสองเมตรสองเมตรเจ็ดสิบ
ครับ สองเมตรเองนะโอ้อันนี้มันกี่ปีแล้วครับอายุ
ถ้าพวกจะเป็นโครงกระดูกเนี่ยเราเอามาเกือบยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
ก็คือเป็นเป็นวาฬตัวลูกที่หลงฝูงเกยตื้นไปสำรวจดูว่ามันตายอย่างไร แล้วก็ฝังเพื่อเอากระดูกมาสตาร์ฟให้ศึกษา
อ๋อทำไมเขาถึงเรียกว่าสะพานข้ามกาลเวลามีผม
สะพานเพราะว่าเราตั้งนาฬิกาตรงนี้เราเดินข้ามภูเขาลูกนี้นะครับเป็นหินสองยุคหินฝั่งนี้ฮะเราเรียกว่ายุคแคมเบรียนหรือยุคที่หนึ่งของการกำเนิดโลกอันนี้ยุคที่สองเรียกว่าออโดวิเชียนอายุสี่ร้อยกว่าล้านปีอืม
ครับผม โรวิเชียน ห้าร้อยล้านปี
ห้าร้อยกว่าล้านปี
กับสี่ร้อยล้านปีนะฮะก็สองยุคนะฮะทุกคน
สี่ร้อยกว่า คือ
ทุกคนได้ประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะก็คือเหมือนได้ความรู้จากพี่เปียกนะฮะพี่เปียกเขาอธิบายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่นี่นะทุกคนก็ได้รับความรู้เขาเรียกว่าเป็นสะพานข้ามกาลเวลาสองยุคสมัยด้วยกันนะฮะทุกคนก็ยุคแรกเป็นห้าร้อยล้านปีนะฮะแล้วก็ยุคที่สองก็คือสี่ร้อยล้านปีครับมาเที่ยวได้นะแล้วก็มาชมพิพิธภัณฑ์ที่ผมไปชมเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปพูลวิลล่ากันนะฮะว่าเราจองไว้เรียบร้อยละ ก็ฝาก subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะทำคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาน้องเนี่ยไปเล่นสระว่ายน้ำที่พูลวิลล่ากันนะทุกคนก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนนะฮะ เอานะฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูฮะหนึ่งสองสาม มีสระว่ายน้ำนะฮะทุกคนแล้วก็มีมุมครัวสไลเดอร์ด้วยแล้วก็มีห้องนอนสามห้องฮะหนึ่งสองแล้วก็สามตัวนี้จะเป็นห้องสนุกเกอร์นะฮะทุกคนนี่ห้องสนุกเกอร์นะนี่จะเป็นห้องนอนนะก็จะมีเตียงบนเตียงล่างบอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะเล่นน้ำฮะสนุกมากทำเมนูอะไรครับนี่ก็จะเป็นที่รับประทานอาหารนะฮะทุกคนแล้วก็มีแบบรวมๆก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวห้องนอนนะทุกคนนี่ห้องนอนของผมว่ามีคลิปผมด้วยนะที่ผมไปเนี่ยไปสงขลาโนแพลนะก็ไปดูได้นะฮะปุ่มไอมุมบนขวานี้นะทุกคน เราอยู่ที่พักแล้วเออดูดีกว่า ไปอยู่
ไปขึ้นกันต่อ
ไปขึ้นกันต่อเหรอ
แบบ มันยากมากเลยนะคะทุกคน เราต้องจับแน่นๆนะคะเพราะว่ามันน่ากลัวมาก
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel, feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep?
เดี๋ยวเพื่อนเนี่ยจะมารับห้าโมงนะเดี๋ยวผมจะละหมาดอัสรีก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปนะครับทุกคน ไปก้มโอ้โหกินส้มกินส้มก่อนคนนี้ชื่อนิบนะคนสตูลคนในพื้นที่นะทุกคนไม่คาดหวังนะว่าจะพาไปไหนเลย let's go เพื่อนที่มหาลัยนะครับทุกคนมาหาเจอนิบหน่อยเพราะว่าไม่เจอนาน <laughs> แต่ว่าสตูลสงบนะ ว้าวทุกคน โอ้สวยมาก ดูตอนเย็นด้วยนะทุกคนเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะฮะนี่มาสวีทบ่อยไหมนี่ที่นี่
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ผมเป็นเด็กดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามเราก็ได้
<laughs> ปลาเขาน่ารักมากบางนิบนะฮะพามาเที่ยวจีบได้นะโสดอยู่นะทุกคนว้าวสวยมาก ปลาเยอะมากทุกคนดูดิว้าวเห็นไหมปลาเพียบเลยบางนิบเห็นไหมอ่ะ <laughs> วันนี้นะครับทุกคนก็โสดไหมโสดไหมตอนนี้ไม่โสดแล้วเอาไม่โสดแล้วรักเดียวใจเดียวโอเคทุกคนก็ไปติดตามเขาได้นะฮะเดี๋ยวไอจีขึ้นตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงแล้วนะทุกคนห้าโมงก็คือเวลาแบบตอนนี้คือเมื่อกี้เรามาตอนเที่ยงนะคนก็ไม่มีห้าโมงนะฮะตอนนี้ก็คนก็ไม่มีเหมือนกันแต่ว่าวิวสวยมากทุกคนเที่ยงอ่ะมันจะอากาศร้อนมากเวลาเย็นๆอ่ะเวลาเย็นนี้ปุ๊บมันก็จะมันจะเย็นแล้วก็ มันไม่ได้ร้อนนั่นแบตก็จะหมดแล้วคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับทุกคนหนึ่งทุ่มสิบสามนาทีนะทุกคนผมเพิ่งมาถึงบ้านแล้วก็ละหมาดมักริบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูห้องน้ำที่นี่ก่อนนะเปิดไฟ ว้าวนี่คือห้องน้ำนะฮะทุกคนยาสระผมแชมพูมีครีมอาบน้ำนะฮะแล้วก็มีน้ำหอมมีฝักบัวด้วยนะ
เนื้อบางตูพรีเมียม
อะไรนะ
เอ ห้า เนื้อบางรี
เดี๋ยวบิสมิลลาห์ก่อนเนื้อ อร่อยตอนนี้เวลาทุ่มห้านาทีนะครับว้าว
Jadi tu.
เนื้ออร่อยว่ะมีปลาทับทิมแล้วก็มีไส้กรอกมีปูอัดลูกชิ้นก็มีมีกุ้งมีปลาหมึก อร่อยมาก สไลเดอร์ด้านหลังตอนนี้ผมอยู่ด้านนอกนะทุกคนอยู่ถนนใหญ่ปากบาราเลยแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังหาร้านถ่านนะถ่าน ยี่สิบบาทได้ถ่านมาแล้วนะทุกคนนานๆทีนะได้มาเที่ยวแบบนี้ครับทุกคน ทุกคนผมอยากจะบอกว่าทุกความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนาของเราด้วยนะว่าเราต้องการที่จะทำอะไรเพื่ออะไรอะไรเงี้ยทำเพื่อครอบครัวหรือว่าเราทำเพื่ออะไรสิ่งใดต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับทุกคนครอบครัวก็มีความสุขผมก็มีความสุข happy มากวันนี้ทุกคนเป็นนี้แบบเล่นสระน้ำกับน้องๆนะฮะมีความสุขมากทุกคนตอนนี้เวลาสิบโมงเช้านะฮะเพื่อนๆทุกคน ตื่นเช้ามาละกินข้าวเรียบร้อย Good morning สวัสดีตอนเช้านะทุกคนจะไปซื้อกาแฟก่อนนะฮะง่วงนอนมากแต่เดี๋ยวต้องขับรถไปที่น้ำตกวังสายทองนะซึ่งแบบผมจะไปที่ร้านปองกอปีนะครับทุกคนซอลิดแนะนำมานะจะลองไปดูนะว่ามันเป็นยังไงทุกคนร้านด้านในนี่ปะขายกาแฟร้านกาแฟเปิดไหมอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ร้านที่ซอลิดแนะนำมาปิดนะเสียดายเลยอยากมาลองร้านนี้มากเลยนะฮะสงบมากสตูลสตูลเมืองสงบขึ้นชื่อเรื่องเมืองสงบจริงๆทุกคน เบอร์ดี้กาแฟเบอร์ดี้เข้าได้นะฮะบิสมิลลาห์ แล้วก็ตรงข้ามจะเป็นทะเลนะฮะทุกคนทะเลปากบาราฮะเป็นความอบอุ่นและความสนุกอย่างนึงที่พาครอบครัวมาเที่ยวพูลวิลล่านะฮะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับน้องๆได้อยู่กับครอบครัวอบอุ่นอะไรแบบนี้สนุกนะทุกคน Big Family เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ล่องแก่งน้ำตกวังสายทองกันครับเราเช็คเอาท์ที่พักเรียบร้อยแล้วเรามาจับเอกสารแล้วเอกสารเรียบร้อยนะทุกคนเราไปกันที่น้ำตกวังสายทองนะมีแผนว่าจะไปล่องแก่งเย้ไป ตอนนี้เราอยู่กันที่บางหมัดล่องแก่งจังหวัดสตูลแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเรากับน้องทุกคนเนี่ยจะไปล่องแก่งกันนะเพื่อนๆแล้วก็แบบโอ้โหวิวภูเขานะนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะฮะเที่ยงยี่สิบแปดนาทีเดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกันนะครับเปลี่ยนเสื้อ เย้ ดูภูเขาอย่างสูงอ่ะ ถึงแล้วนะฮะทุกคน ภูต้นหลัก น้ำล่องแก่งทุกคนโอ้ น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากทุกคนดูลำธารมันเย็นมากเลยก็แบบมีเด็กๆแค่นั้นเลย
บิสมิลลาห์มากเลยค่ะทุกคน
ว้า ว้าสนุกไหมเฮ้ย
สนุกมากเลยค่ะทุกคนสนุกก็ได้ค่ะ
นอนเลยจับขาแม่ด้วย
อะตะก้อนหินแบแบตะก้อนหินแบ แบตะก้อนหินแบ
พาครอบครัวมาเที่ยวนะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะ
เบตาลี
เฮ้ยโย่ บาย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  น้ำเย็นมาก ไปวันจันทร์นี่เหรอ ขอบคุณครับ
You were sent down to the world to teach us how to live, a mercy for us all, our blessing, our gift. Like the morning sun you rose with a message that would lift this world from darkness, oh, you brought us out of it.
สวัสดีครับ ดอ ไก่สไลเดอร์ Channel นะฮะทุกคนใช่ไก่ไก่ไหม
เก๋ใส
ตอนนี้นะฮะทุกคนเราน่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะครอบครัวเราทุกคนอยู่ด้านหลังนู่นนะฮะใครชอบวิดีโอนี้ผมแนวผจญไปกับครอบครัวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคน
ทุกคนคะคลิปนี้นะคะแมลงเข้าตาเราไปสามตัวค่ะบวมไหมคะทุกคน
สวยมากสวัสดีครับ สนุกมาก เหมือนฝนจะตกแล้วนะเพื่อนๆ อากาศดีมาก ใครที่แบบเครียดกับงานอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ตอบโจทย์นะ มันลดคลายเครียดอยู่นะ ใครชอบที่แบบ nature ธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยทุกคนนะ ก็มีล่องแก่งหลายเจ้านะทุกคนก็มาลองดูนะว่าอยากได้เจ้าไหนนะฮะทุกคน ภูเขา มีความสุขมากๆ ตอนนี้ก็จุดแวะพักนะฮะทุกคน นั่งชมน้องๆเล่นน้ำนะฮะทุกคนดูจุดแวะพักของเรือแล้วก็น้องๆเล่นน้ำแบบสนุกมากนะ มีความสุขนะฮะทุกคน คุณพี่มุกนะฮะ สนุกมากวันนี้ bye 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 แล้วกลับกันนะครับ
Back when I was eighteen, we used to live in daydreams. Then woke up in our twenties. Life passed us.
อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
จบไปแล้วนะครับทุกคนใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะทุกคนบังหมัดล่องแก่งสตูลนะก็ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน Autobotkub Ai ที่จะช่วยสร้างให้คุณมีผู้ติดตาม ปั๊มยอดไลค์ ปั๊มวิว และปั๊มแชร์ แม้กระทั่งจะเป็นแพลตฟอร์ม YouTube TikTok Facebook Instagram Twitter นะครับผม เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของคุณ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่คุณดูแลอยู่ครับผม ผมมีตัวช่วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยฮะ
เปิด Google มาผมพิมพ์คำว่า autobotkub dot com Autobotkub นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับผมลงชื่อสมัครสมาชิกนะครับ หรือไม่ก็ใครที่มีสมาชิกลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ ผมหน้าแรกก็จะมีรายละเอียดบอกต่างๆนะ บริการทั้งหมดสั่งซื้อบริการหรือว่าเติมเงินต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานครับ วิธีการสั่งซื้อบริการนะครับเรามาเช็คยอดเงินของเราก่อนนะครับมาดูว่ายอดเงินของเราเหลือเท่าไหร่นะ ตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับผม สมมติว่าผมเติมเงินไป หนึ่งร้อย บาท กดเติมเงินแล้วก็เพิ่มยอดนะฮะ เราเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในเว็บ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดแปด บาท เติมเงินเลย ก็สแกนอย่างนี้เลยทุกคน เดี๋ยวผมสแกนใช้โทรศัพท์สแกน เติมเงินนะทุกคนยืนยัน โอเค เติมเงินเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อย บาท เงินเข้าแล้วครับทุกคน เข้าไวมาก มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทในบัญชี ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามใน Facebook หนึ่งพันแปดร้อย คนนะ นี่เห็นไหม ผมจะเพิ่มผู้ติดตามให้ให้ขึ้น สองพัน คนครับ แล้วก็มาที่โหมดการสั่งซื้อบริการครับ ก็มีเพิ่มมีหมวดหมู่ให้เลือกครับผมว่าเราต้องการเพิ่มอะไร อย่างเช่น เราต้องการที่จะเพิ่มผู้ติดตามเพจติดตามนะฮะ ผมก็กดตรงนี้เลย รับประกัน สามสิบ วันเอ้ย ผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์เลยครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ เอามาใส่ในตรงนี้ครับ ในลิงก์ โอเค ทีนี้เราก็จำนวนนะฮะ สองพัน ผมจะเพิ่มจาก หนึ่งพันแปดร้อย เป็น สองพัน ฮะ อ่ะ สองพัน โอเค ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะฮะ ยอดเงินบอก ก็สั่งซื้อบริการครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้รับคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกหนึ่งชั่วโมงนะผมว่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ตอนนี้ก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น สองพัน คนแล้วนะครับผมนี่
สวัสดีครับ
You were sent down to the world to teach us how to live. A mercy for us all, our blessing, our gift. Like the morning sun you rose with a message.